สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับโก้นะครับที่จังหวัดเชียงรายครับ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน จะบอกให้ก็ได้นะครับ ว่าเราอยู่ที่ดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ที่พระธาตุศรีนครินทร์ครับ อยู่บนยอดดอย ตรงแหล่งแบบว่าเป็นชาวเขานะครับ แล้วก็สูงมากอากาศเย็นมากหลายๆคนก็คงจะลายตา แล้วเราก็ต้องขอหยุดก่อนเพราะว่าเราก็ลายตามกัน stop โอเค เดินต่อนะครับ โอ้ยมึน ดัดจริตอยากจะเอาภาพที่แปลกๆนี่ อยู่ที่นี่นะครับ นี่สูงไหมครับ นี่ครับ ป๊าป๊ากำลังเดินมา ป๊าว่าไงป๊า ฮะ สวยดี นะครับ ก็จะพาชมนะครับว่าที่พระธาตุศรีนครินทร์นะครับ เป็นที่เก็บอัฐินะครับของสมเด็จย่าเรานี่เองนะครับ ก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของหลายๆคนที่มาเยี่ยมที่ นี่นะครับ ดอยแม่สรอง ฟืบ
ไอ้ยา สวยจังเลย
โห อันนี้ก็คือนี่ครับพระธาตุนะครับฟืบสวยไหมครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ อยู่บน ยอดดอยที่สูงที่สุดเลยตอนนี้ ขับรถขึ้นมาก็หลายโค้งเหมือนกันนะครับ ก็ต้อง ใช้ความชำนาญการด้วย เพราะว่า โค้งหัก 370 องศาครับ คือเกิน 360 อีกนะฮะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา แชวบ แดดแรงแต่เราจะไม่รู้สึกร้อนเลย เพราะว่า มันอากาศเย็นนะครับ <laughs>
แดดแรงแต่
พาท่องเที่ยว
ไม่ร้อน
เพื่อนๆไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับเนี่ย พามาถึงดอยโดย แค่ผ่านสายตาเหมือนกัน ให้ดูในห้องแอร์ก็จะอารมณ์เดียวกันนะครับ เย็นมันนั้น นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพวก ชาวเขานะครับ นางแต่งตัวได้เลอค่ามาก อยากได้ หมวกนางมากแต่นางไม่ยอมขาย นี่ไง สวยไหมสวยไหมสวยนะ หมวกก็สวยไหมดูหมวกนางสิไหม
หมอก็สวยคนก็สวยเนาะ
หมวกเขาก็สวย ไหนนะถึงเห็นได้นางยังเออเนี่ยไง
เอาใช่
หมวกเนี่ยเออสวยเห็นไหม
โอ้ย ตัวดับเบิลเดว
นี่ก็สวยนี่ หมวกนางก็สวยนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าอันนี้ที่นี่เหรอคะ
เนี่ยเขาเรียกตรงเนี้ยหมวก
อ๋อมัวจะขาวนะคะ
ชาวเขา
ค่ะ
สวยมากเลย
ขาวอาขาเลยค่ะ
อ่ะ
โอ้มาสนุก
สวยไหมครับ ลากันไปก่อน บ๊ายบาย